ปีใหม่เปลี่ยนเวียนวันที่ผ่านพัน เมื่อครบวันก็จะมีวันปีใหม่ การปีใหม่ มีค่าถ้าเข้าใจ รู้จักใช้ เวลา ไว้ตราเดือน เมื่อใหม่ปี มีสุขสนุกสนานควรรู้การเวลา นั้นคลาเคลื่อนวันหนึ่ง
อ้าวเจริญธรรมทุกคน
ประเดี๋ยวเดียวประเดี๋ยวเดือน แล้วก็เลื่อนเดือนถึงเป็นหนึ่งปี
วัยและวันผันผ่าน เมื่อวานแล้ว แก้วการผ่านพบ ครบไหม หอบขยะ สะสมสร้าง หนทางใด ฝ่าโพยภัยอุปสรรค ทั้งหนักเบา ถึงวันนี้เต็มสุข หรือทุกโศก โลกเจริญเพลินบ้า ประสาเขา แต่เราตื่นคืนสุข ทุกบรรเทา เบาเบิกบานนิพพานแท้ แน่หรือยัง
เมื่อใหม่ปี มีสุขสนุกสนานควรรู้การเวลา นั้นคลาเคลื่อนวันหนึ่ง ประเดี๋ยวเดียวประเดี๋ยวเดือนเพลอก็เลื่อนเดือนถึงเป็นหนึ่งปี มีสุขเกิดสุขสีวันปีใหม่ อวยพรให้ กันปรีเปรมเกษมสี แต่อย่าลืมคุณค่าเวลามี ที่การดี สิ่งใดอย่าได้ช้า ปีใหม่เปลี่ยนเวียนวันที่ผ่านพัน เมื่อครบวันก็จะมีวันปีใหม่ การปีใหม่ มีค่าถ้าเข้าใจ รู้จักใช้ เวลาไว้ตราเตือน
อ่าอ้าวดีมากดีมากมีปณิธานที่ วิเศษนะเป็นเป็นผู้ปณิธานที่วิเศษ อ่าก็ขอให้สมปรารถนาของแต่ละคนทุกคนเทอญ
สาธุครับ